เนาะ
จะมากัน
เอาไปทุบ
มันปีแต่ไม่จบ
เขาเปิด
ดาวมันชอบ
เออนั่นแหละได้แล้วมีแต่ลองโยกขึ้น เออแซงกับพ่อมาลองรถไม่มาเดี๋ยวลองรถ
น้องเข้าหัว
มันโบได้โบดัง
ค่ะเขาไปเลย
อ้าวพอ
ม่อนไหม ม่อนไหม
นี่ของเฮาเอาเบื้องหลังลงเลยค่ะ เบื้องหลังค่ะ
เบ็ดเบ็ดเบิร์ดหรือฐานเบิร์ด
เอาจะไปเอามาได้ใช้อันนี้ค่ะ
ก็ยังมา
เอาเมียมาลูก
ดูดิดูดิ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
จ้ำเจียว
มาทีนึง
อย่าเห็นลูก
ให้กิน ถ้าเรื่องข่าว
เฮ้ยลูกละเตาเด้อเฮ้ยเตา เตาเฮ้ยเตา เราก็มักม่วน
เมียอายป้าน้องอาสาเอา อย่าเศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็ พอ อายคนหล่ออย่าเศร้าเสียใจ
ลองดีๆตั้งใจตั้งใจ น้องก็เป็น ทำไมแล้ว มันบ่ได้มันลืมเพลง มันบ่สั่ง ใจมันบ่ไปนะ
นักร้องร้องใหม่
ตั้งใจลูกตั้งใจ เมียอายป้าน้องอาสาเอา อย่าเศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
ฮอน
น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายมีครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไผ สู้ โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั้นนาของอายนั้นนาผู้แก้มขาว เฮ็ดจังไดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ บัดหาหัวใจน้องนี่ละบ่า ได้กับอายน้องสิเป็นละพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นผู้หญิงสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง ต่อ
แนมเบิ่งกล้องเลย
น้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจนคน
ลมใส่เตาได้ลูก
มาพี่ไปอยู่น้ำป่าพี่มา
เฮ็ดจังได บัดน้องสิลองว่าโอเบิ่งก่อนนะ บัดหาหัวใจน้องนี่ละบา ได้กับอายน้องเป็นละพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นบุญสุดท้ายและที่ดีของเจ้าเรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ
บอก
ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง ต่อ
เอาที่ละเพลงเอาที่ละเพลงให้มันขืดเพลงซะก่อน
เอ้ย
เอาเพลงอันนั้นบัดนี้นะ ตายแล้วแบตเบิดพอแบตขอใส่ไอลิงก็ได้เอาข้องเอาอีข้านะ มันดังม่วนอยู่
ม่วนได้เพลงนี่นะ ห้องม่วนๆเด้อ
มันหักติดลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์ แต่ก็ลงได้อยู่มันแบ่งปันรายได้ลงโลด
รายได้เฮาบ่หลายดอก
อยู่มาดี สามีมาบอกเลิกยาคือเว้าเป็นตาสังแท้ ละสิทิมสิปากันแท้บ่อาย ไอเว้าเขาหลัง คือจังหอดมือตาย
เป็นหยัง
บัดนี้สิทิม
เอาหยัง
ง่ายๆแม่นผีโตใดสิ่งใจเจ้า
ตก
น้องอายเริ่มสังพันข้าวเฮาหักกันใหม่ๆความดีอายเคยสั่งไว้ อายบ่เสียดายสันบ่ อายเคยเลี้ยงดู เจ้าบ่อยู่ไผสิเลี้ยงต่อคันสิปาอีหลีน้องขอ แต่งผัวใหม่
อย่า อาย คันอาย
สิหนี เฮ็ดให้สมศักดิ์ศรีแน่พร คันสิปาหาผัวให้ก่อนอายจึงจะจรไปหาคน ใหม่ คนอายหามา ให้หาคนดีๆสำอาย พอได้เบิ่งแยงแก้ไข ย พี่ทอดอายสิกอดเขาแท้ อยู่มาหลายปี ซ้ายมาได้ไป
จางจางแล้วจางแล้ว
ไปขี้ใหม่แล้ว
จางแล้ว จาง
ไปเสียงใหม่แล้ว
จางก็เป็นบัดนี้
บ่เอาเป็นนัวใส่จังนี้นะบ่เอาเกลือใส่จังนี้
บ่ได้ตัวนี้ ตีนไก่
บ่พ่อเกลือวะ
ไก่จางบ่
บ่แม่นมันจาง
เบียร์จางบ่จัก
มันสิเปลี่ยนเปลี่ยน มันสิเปลี่ยนทำนองอะ
ถ้าน่ะเบียร์จางสิคือบ่มันมันบ่โดนจะเถื่อเนาะอะโดนโดนมัน
กองเชียร์เยอะแยะ
ไปเบิดจักที
แก้มไปน้ำปิ้งไปน้ำ
คุ้มน่ะมันได้เพลงนี้นะร้องยาก
ยกไปน้ำพี่น้อง
อย่าไปหลายเสียงหลายเขาน้ำบ่ทัน เอาไหมลองไหม
ม่วนอยู่ได
อยู่มาหลายปี
เอาไหมชอบ
เห็นบ่ มาหลายปี สามีบ่
เขาบ่ได้ว่ามีแล้ว